ทำไมดูพี่เก่ง
ไม่ต้องแอบหรอกเพราะว่า พี่พูดให้ทุกคนฟังอยู่แล้วเนี่ยพี่ก็เชาติ้งเลย อืมไม่รู้จะแอบมาทำไมกัน
ๆโอ้โหเดี๋ยวสภามาด้วยเหรอ ติดฟัน ติดทั้งฟันติดทั้งเหงือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน โทรหาก่อนมายัง
อ่ะต่อ
หาใครอ่ะอันนี้ดูดิเดี๋ยวนี้กล้าพูดต่อหน้าทุกคนแล้วโทรหาก่อนแต่ว่าหรือยัง
อุ๊ย
นั่นนั่นรับแล้วรับแล้ว
อะ สวัสดีครับ
ว่าไง
พี่อยู่ไหนหนูจะเอาข้าวไปให้
อยู่บางนา
โอเคครับ
ทำไมเหรอ
ใช่ อ้าว
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
โอเคครับโอเคครับ อุ้ย <laughs> แล้วหนูกำลัง
ไปส่งข้าวที่บางนาเหรอเดท หรือว่าไปขายปลาขายปลากลางหรือเปล่า
ไม่หนูไม่ได้รีบหนูรีบออกมาจุดนั้นหนูไม่อยากตอบ ก็โกหกไม่เก่ง แกน่าจะแปลกใจอ่ะ จะมาเหรอ เออเนี่ยถ้าหนูแบบบอกก่อนว่าจะไปก็คงไม่เจออะไรหรอก ใครใครชอบแซวคนอื่นไม่มีอ่ะหนูไม่เคยแซวใครนะหนูเป็นเด็กดีและน่ารักมาก อืม โอ้ แตกตื่นเลย
ไปว่ายน้ำไปแล้ว
สวัสดีครับ
ห้าสองแปด
กับ โอ้โห
แข่งกันมา สิบรอบ มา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 ว่ายน้ำแข่งกันสิบรอบ
เฮ้ยเราเราขโมยรถสภาปะล่ะขโมยรถสภาปะล่ะ
ไปกลับน้ำหนึ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยว
ต่อวะสองแสน
เป็นไงบ้างคะเดี๋ยวนี้
โอ้มันเอาไหม
ไม่ใช่หนูเนี่ยคุณรู้จัก
ดีนะสบายดี
ไปกลับนับหนึ่งนะไปกลับนับหนึ่ง
อื
พี่สบายดี
ม
สิบรอบ
พี่สบายดี
ใช่
สู้ๆนะครับ
สบายสบายอยู่แล้วล่ะ
วางมวยเหรอวางมวยเหรอ
ทำไมดูพี่เก่ง
ไม่ต้องแอบหรอกเพราะว่า พี่พูดให้ทุกคนฟังอยู่แล้วเนี่ยพี่ก็เชาติ้งเลย อืมไม่รู้จะแอบมาทำไมกัน
ๆโอ้โหเดี๋ยวสภามาด้วยเหรอ
ชาวบ้านน่ะ นี่เขาเรียกว่าขาเผือก
ทำไมเขาไม่เข้ามาฟังเลยเนาะ ไอ้หนูก็ช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้มาก็เลยแบบเป็นห่วงว่าแบบพี่มีข้าวกินไหม
อุ้ยอุ้ยกูโดนแล้ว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 
โทษพี่โทษ
สับแม่งกูล่วงต่อยกูทำไมต่อยกูทำไมต่อยกูทำไม
ขอบคุณมากเลยมาให้ข้าวพี่ตลอดเลย
หืม
เฮ้ย
ถ้าให้ตรงเวลานี่พี่พี่ก็คือหมาเลยแหละ
ไป ไม่พี่ไม่ใช่ซะหน่อย ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นน่ะหนูไม่กล้ามาเลย
มาได้มาได้
แล้วเราเจอลูกๆหรือเปล่า
หน้าจีเนลดูแบบ
ยังไม่เจอเลย
ตลอดเวลา
เมื่อวานเจอแวบๆได้ข่าวเดี๋ยวนี้เขาเดือดกันขึ้นกันเยอะเลยนะเตือนเตือนกันหน่อยนะ
คืออะไร
ลูกๆใช่ไหมคะ
ใช่เตือนเตือนหน่อย
ใช่เหรอ
ได้ครับ
แบบว่า
ช่วงนี้เขาแบบทำงานกันหนักแล้วเขาก็เลยตึงๆกัน
นอนกี่วัน อ๋อนอกเลียนแบบ
ระวังหน่อยเพราะว่า
<laughs> ดูดิ
คนที่นี่เขาอาจจะไม่ชอบอะไรตึง
หนน ถ้าหนนหน้านี้พี่จะชมว่าหนนน่ารักตลอดเลยนะเว้ย
ๆแต่เดชชอบอะไรตึงๆไหม
หน้าแหนมอ่ะหน้าแหนม
แหนมอะไรเรา
อืม
หน้าแหนมคืออะไรวะ
หนุนหน้าสวย
น่ะดูดิดูดินั่นน่ะหน้าแหนม
อะไรที่ตึงอะคะบางสะบางอย่างตึงๆมันก็ดีอะบางอย่าง
โน โนโนโน
ก็ไม่ต้องตึงก็ได้ค่ะ
ดูดิ
บางอย่างไม่ต้องตึงมันไม่เข้าอ่ะ
ไหนหนูหน้าสวยหน้าแบบแองเจลิน่าโจลี่อ่ะ
จู้จู้เหมือนตูดแหนมอ่ะเฮ้ยจู้จู้
หมายถึงหูอ่ะคือถ้าถ้ามันไม่ตึงหรือมัน
<coughs> อ๋อ
เจลิน่าว่ะ
ถ้ามันตึงมันไม่เข้าไงอืมเสียงมันไม่เข้า
อ๋อ
แองเจลิ
ใช่ใช่ใช่
อีกัวน่า
น่าโจ ลี่
หนูก็คิดว่าอะไรตึงโถหูนี่เองเนาะ
กัวน่า โอ้โห อีกัวน่าชัวร์
เนี่ยเนี่ยทำอะไรที่สูง
หู
ไม่น่าเห็น
หู ค่ะ
ไอ้เหี้ยน้อยใจ
เออ
เข้าใจ
ขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่มายืนกันดูนี่กันเลยไหม
เมื่อกี้คุยกันอยู่ค่ะว่าถ้าไปนอนตรงนั้นจะเห็นกันหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
อาเธอร์อาถ้วยไอ้ถ้วยไอ้ถ้วย
ช่วย
ไอ้ถ้วยเวนแบดมาสกไกลไม่ทับไปเลยล่ะไปกูกูชนแล้วฮาเดสอ่ะ
พวกเราเป็นไงกันบ้าง
พี่พี่ให้ผมชนฮาเดสเลยเหรอพี่ พี่ชนฮาเดสเลยเหรอ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษชิบหายยืนกลางกระโดดด้วยนั่นแหละ
ทำไม
เขา
ไม่ก็พี่เขาเดินมาตรงนี้ไง แล้วคือไม่เข้าใจว่าทำไมมันอยู่ๆก็แบบมากันเต็มเลยวะ
เอาก็นี่บางนะ
บางนาร้อยเปอร์เซ็นต์ชนเลยพี่
โอ๊ย ไอโต รู้ไหมว่าทำร้ายสภามันเสียเท่าไหร่
ไม่ปรับใส่บินใส่บินแค่คนเดียวใส่บิน
ใส่บิน โอเค อยู่นิ่งจะใส่บิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ใครเนี่ย แต่งตัวอะไรของเอง
โดนไอ้เหี้ยโดน
อันนี้ใครอ่ะ
ไอ้ถ้วย
ไอ้
ถนนหรือเปล่า
ไถ้วยไงเธอไงอันไหนคนไหนผู้หญิงผู้ชายมึงเอาผู้หญิงผู้ชาย
เนี่ย แต่ง ตัวล่อผู้ชายอีกแล้วเนี่ย
ไอ้หนน
เนี่ยชื่อลูกอมฮะ
เอาอีกแล้วรายงานพี่โจรายงานพี่โจก่อนนะ
ไหนไหนบอกไม่กล้ามาไงเดี๋ยวนี้กล้ามาแล้วเหรอ
ไปแล้วหนนเธอพี่โต
ไม่เมื่อกี้
หล่ำบอสจะคุยด้วย
เขาไง
เกียวสวย
ไปคุยเลย ไปประชุมไปประชุม
ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
ใครที่อยู่มาเลย
ไปแล้วนะคะ
บอกแน่
เจอกันเดสขอบคุณนะ
กลับกลับเดี๋ยวนี้เลย มากันเยอะไปแล้ว
อุ๊ย
เร็ว
ถ้านอนถ้านอนฟังเมื่อกี้ได้ฟังเคียวสวยพูดนะ
ๆไปเลย ไวๆไวๆจะมาฟังเขาทำไม
จะมาฟังเขาทำไมโถไม่ได้ฟังเขาฟังพี่แหละ
คุณปีเตอร์ เนี่ยวิ่งจากเนี่ย